สวีดัสสวัสดีจ้า ติดนัวครัวอีสานมาอีกแล้วเด้อค่ะ พี่น้องขา มาพบพ้อกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ พี่น้อง สุขสบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องขา ติดนัวครัวอีสานมานำเสนอเมนูแซ่บๆ นัวๆ สู่พี่สู่น้องเบิ่งคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้มานำเสนอเมนูแซ่บๆ นัวๆ สู่พี่สู่น้องเบิ่งค่ะ เมนูแซ่บหลายพี่น้อง พี่น้องเคยกินแกงเห็ดใส่ตัวอ่อนผึ้งบ่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะคะ ผู้ใดอยากเฮ็ดอยากทำทานลองติดตามรับชมเบิ่งเด้อ เคล็ดลับง่ายๆ วิธีการเฮ็ดง่ายๆ ค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินเฮ็ดทำทานเองบ่ต้องมีอีหยังมากมายค่ะพี่น้องค่ะ ใส่บักบวบเหลี่ยมพร้อมเด้อพี่น้องจ๋า ให้มันสิหวานอำลำแซ่บๆ นัวๆ นำกันมื้อเนี้ยพี่น้อง เห็ดมื้อนี้ทางช่องติดนัวครัวอีสานสิใส่เห็ดขอนขาวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปซื้ออยู่ตลาด ไปซื้อมาจาก 50 บาท หรือ 20 บาทก็ได้ พร้อมบักบวบเหลี่ยม มาปาดออกแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง พร้อมด้วยผักเน่าค่ะ มื้อนี้สิใส่ชะอมพร้อมเด้อ แล้วก็โตอ่อนผึ้งค่ะพี่น้อง เขาเจ้าสิเอาไปลวกก่อน ลวกโตอ่อนผึ้งแล้วก็มาแกะออกแบบนี้ล่ะค่ะ แล้วเราก็มาล้างเอาขี้ผึ้งมันออกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งหม้อไว้เติมน้ำเล็กน้อยค่ะ บ่ต้องใส่น้ำหลาย เครื่องเราก็มีพริก หอมแดง แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะพี่น้อง พร้อมกับเห็ดที่เราล้างปาดตีนออกนั่นแหละค่ะ ขอนขาว เทบึ้มลงไปค่ะ พร้อมกับบักบวบเหลี่ยมที่เราปาด ทีเด็ดโตอ่อนผึ้งค่ะพี่น้อง หว่านบึ้มลงไป ผู้ใดอยากลองซิมลองทำทานจัดได้เลยค่ะ แซ่บแน่นอน โตอ่อนมันสิกรุบๆ กรอบๆ มันๆ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เด็ดดวงอีกตัวค่ะพี่น้องค่ะ แกงเห็ดแกงหน่อไม้ทางบ้านติดนัวครัวอีสานสิมักใส่ปลาร้าต่อนค่ะพี่น้อง เอามาตองแบบนี้แหละค่ะ น้ำมันสินัว มันสิเข้มข้น มันสิขุ่นดีดีพี่น้องจ๋า มันสินัวหอมอีหลีเด้อ ผู้ใดอยากลองตองปลาแดกเบิ่งก็จัดได้เลยค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ แกงเห็ดนี่จ้ะ แซ่บอำลำค่ะพี่น้อง ได้ที่แล้วเฮาก็ใส่ผงนัว พี่น้องใส่เล็กน้อย ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายค่ะพี่น้อง ตามด้วยผักชะอม แล้วก็ปิดท้ายด้วยผักอีตู่ หอมหุยๆ สดฮ้อนๆ กับตำบักหุ่ง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บแซ่บนัวๆ นำกันเด้อค่ะพี่น้องจ๋า กินข้าวกินน้ำกับติดนัวครัวอีสานนำกัน มื้อนี้แกงเห็ดใส่ตัวอ่อนผึ้ง แซ่บหลายพี่น้องจ๋า แซ่บอีหลี มาเด้อจ้า มาเด้อ กินข้าวนำกันพี่น้อง